อ้าวเด็กๆยายเขาคิดถึง ถ่ายวิดีโอให้ยายหน่อยดิ ไหน เคนจิคนไหน เคนจิคนเล็ก แล้วคนโน้นวิ่งไปโน้นทำไมชื่ออะไรอ่ะ ฮิลานฮิลาน <laughs> เคนจิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้เก่งเนาะ อ้าวไหนล่ะนี่คือหนูแพมเลย อ้าวหนูแพมเล่นนี่เลย ก็ตามอัธยาศัยนะวันนี้ อย่างนี้ นี่ นี่เราเนี่ยนี่ไหน เคนจิเคนจิให้ยายดิ โอ้โหเคนจิได้รถโอ้โหได้รถยายมาเลย อ้าวอันนี้ห้องใครนอนห้องนี้ อ้าวห้องนี้ห้องใครห้องใครอ่ะขึ้นเลย ขึ้นดิ เอ้ยนอนห้องนี้เลยนอนห้องนี้เลยเอ้ยคีรันนอนห้องนี้เลยเว้ย หนูไอ้หนูก็นอนยัง นอนยัง นอนยังนอนยัง นั่นดึงหมาด้วย อ้าวนอนห้องแอร์ด้วยนะเว้ยไม่ธรรมดาเว้ยต้องเสียค่าไฟแล้วนะเว้ยเฮ้ยบอกแล้ว <laughs> โอเคโอเคโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ให้ห้องครัวนะให้หาห้องครัวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ ให้แพมในห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมีน้ำอุ่นด้วยนะมีน้ำอุ่นให้เด็กๆด้วยนะ ใครอะลูกน้ำอุ่นนะ อาบน้ำแล้วนะห้องครัวห้องครัว ห้องครัวมีหลังบ้านอีกต่างหากนะ บอกยายสิลูก ยายนี่ หนูล้างจานให้ยัง หนูล้างจานแล้วใช่ไหมพี่รัน ล้างจานแล้วโอ้โหเดินสบายเลยไม่คิดถึงยายเลยดิ แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็หุงข้าวกันแล้วก็ เนาะ ทำทอดไข่ทอดอะไรก็หลังบ้านมีหลังบ้าน มีหลังอีกโอ้โห นี่กับข้าวทำข้างนอกข้างในเยอะแยะ ไปกินกัน